นั่นเสียงอะไรอ่ะ ยี่
อ้า
เย้ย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  เย้ย โอ้ย
โอ้ยชนเขาซะแล้วสิ เอ๊ะ
โอ้ยเกือบไปอ่ะ
อ๋อยังไม่ตาย
เฮ้ยแกเจ้าสัตว์ประหลาด แกคิดจะมาแย่งอาหารของฉันแล้วสิใช่ไหมล่ะ
อ้าวว้ายอ๋อทำอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมง่ายๆหรอกนะนี่นี่นะ
อุ้ย
เฮ้ย เอาถ้ายังคิดจะแย่งอาหารอีกแล้วก็เข้ามาเลยฉันจะสู้กับแกเอง
โอ้ยหน่อยทำฉันได้นะเจ้าเด็กบ้าเนี่ย
เอ๊ะ มีสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาจากสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งด้วยแฮะ
เฮ้ยเจ้าเด็กแสบนี่นะ อ๋อ
ฮะ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บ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 เมื่อกี้นี่มันอะไรอ่ะหรือว่าใช้เวทมนต์
เอ๊ะเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงอะทำไมยังไม่ตายอะ
ยายบองแค่นี้ไม่ตายหรอกนะ ร่างกายของฉันน่ะฝึกฝนมาจนแข็งแกร่งราวกับเหล็ก เจ้าปีศาจฉันจะลงโทษแก
ปีศาจเหรอว้ายหยุดก่อนนะฉันไม่ใช่ปีศาจนะฉันเป็นมนุษย์ต่างหากล่ะ
เฮ้ยเด็กเอียด ฮะมนุษย์เหรอ
เออ ก็ อุ้ย เกือบไปแล้ว ก็ใช่อะสิ ลองดูฉันให้ดีๆสินี่เห็นมา
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าขยับตัวเชียวนะ จิ้มจิ้มดูหน่อยอืมอืมอืม อืม อืม
นี่เธอเป็นมนุษย์แน่หรือเปล่าเนี่ย
ก็แน่สิ แต่ดูเธอไม่ค่อยเหมือนฉันเลยนี่นาสูงเก่งกาจแล้วก็ดูอ่อนแอด้วย
ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่นา
ผู้หญิงเหรอเธอน่ะเหรอผู้หญิงอ่ะ
เฉยชะมัดเลยเธอไม่เคยเห็นผู้หญิงหรือยังไงกันนะฮะ
อืมนอกจากท่านปู่แล้วนะฉันก็เพิ่งเห็นมนุษย์วันนี้แหละ
ฮะ
ท่านปู่เคยบอกกับฉันไว้ว่าถ้าฉันเจอกับผู้หญิงแล้วแล้วก็ให้ฉันทำดีกับผู้หญิงเข้าไว้อะ
นั่นไงเธอต้องทำดีกับฉันนะว่าแต่ตอนนี้เธออยู่กับท่านปู่คนนั้นเหรอ
ตายไปตั้งนานแล้วล่ะอืมไหนดูหน่อย
อืม ไอ้นี่จะทำอะไรอะทะลึ่งจังเลย
ผู้หญิงไม่ยักก็มีหางแฮะ
เอ๊ะ
อืมแปลกดีนี่
เชยจริงๆนี่คงคิดว่าติดหางแล้วเท่ละสิท่าเนี่ย
ว่าแต่เธอน่ะเป็นคนสร้างสัตว์ประหลาดนี้เหรอ
เออนั่นน่ะไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกนะรถยนต์ต่างหากล่ะ
อืมเคยได้ยินท่านปู่เล่าให้ฟังเหมือนกันนะรูปร่างอย่างนี้เองหรอกเหรอเนี่ยอืมอืม
เธอเนี่ยตัวเล็กแต่ดูแข็งแรงจังเลยนะ
แฮ่ท่านปู่นะช่วยฝึกฝนให้ละสิ อ่ะจริงสินะเธอขี่เจ้าสัตว์ประหลาดนี่มาแสดงว่าเธอมาจากเมืองหลวงใช่เปล่าอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่ไปบ้านฉันดิฉันจะเลี้ยงอาหารนะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงอ่ะ